นวนิยายนิยายรักเรื่อง ป่วนหัวใจคุณหมอร่านรัก ชายหนุ่มทั้งสองคนกอดกันแน่นจนไม่มีช่องว่างระหว่างร่างกาย ราวกับว่านี่พวกเขาอยากจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จูบของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นอย่างอ่อนโยน ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันด้วยความแผ่วเบาและนุ่มนวล แต่ความลึกซึ้งในจูบนั้นกลับทำให้หัวใจของทั้งคู่ต้องเต้นแรง ความรักและความหมายที่กำลังถ่ายทอดผ่านริมฝีปากทำให้ทุกสัมผัสนี้กลายเป็นดั่งเวทมนต์ หมอเต้ค่อยๆลูบไล้แผ่นหลังของครูเคอย่างอ่อนโยน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่พวกเขามอบให้แก่กันและกัน ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ในค่ำคืนที่แสนอบอุ่น แสงจันทร์ส่องผ่านม่านโปร่งบางๆ ภายในห้องนั่งเล่นที่ประดับไปด้วยแสงเทียนอ่อนๆ หมอเต้และครูเคนั่งข้างกันบนโซฟาตัวนุ่ม ความเงียบสงบของค่ำคืนทำให้ชายหนุ่มทั้งสองได้มีเวลาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกัน หมอเต้มองไปที่ครูเคด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอ่อนโยน เขายิ้มอย่างอบอุ่นก่อนจะเอ่ยขึ้นมาเบาๆ ความทรงจำในช่วงเวลาที่ยากลำบากกลับมาชัดเจนในใจของเขา ทั้งสองคนต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทดสอบความเข้มแข็งของความรักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆที่สะสมเป็นความไม่พอใจ หรือความท้าทายจากการทำงานที่ทำให้พวกเขาต้องห่างกัน แต่ทุกครั้งเมื่อมีปัญหา คนสองคนก็พยายามที่จะสื่อสารและเข้าใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม ครูเคนั่งฟังอย่างตั้งใจ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความรู้สึกขอบคุณ เขารู้ดีว่าทุกครั้งที่หมอเต้พยายามอธิบายหรือว่าเปิดใจให้ฟัง มันคือการแสดงออกถึงความห่วงใยและความตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งหมอเต้และครูเคก็ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวและพยายามเป็นกำลังใจให้กันในทุกสถานการณ์ หมอเต้ได้เรียนรู้ว่าการแสดงออกความรู้สึกออกมา มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสักนิด แต่การที่เขาเปิดใจให้ครูเครู้สึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาต่างหาก ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม ครูเคเองก็เช่นเดียวกัน เขาได้เรียนรู้ว่าการอดทนและเปิดใจรับฟังเป็นสิ่งที่สำคัญในการรักษาความรัก เขารู้ดีว่าหมอเต้ทำทุกอย่างด้วยความรักและความหวังดี การที่เขายอมรับและเข้าใจความรู้สึกของหมอเต้ทำให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ และในที่สุดทั้งสองคนก็ตัดสินใจแล้วที่จะสร้างอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคง หมอเต้เอื้อมมือไปจับมือของครูเคแน่นขึ้นเล็กน้อย สายตาของชายหนุ่มสบเข้ากัน ความรักและความเข้าใจที่สะสมมาเป็นเวลานานทำให้พวกเขามั่นใจว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ หมอเต้ลุกขึ้นยืน พาครูเคไปยังระเบียงที่มองเห็นวิวของเมืองยามค่ำคืน แสงไฟระยิบระยับทำให้บรรยากาศตอนนี้ดูโรแมนติก เขาหันมามองครูเค และในแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนใบหน้าของครูเค หมอเต้รู้สึกได้ถึงความรักของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายจริงๆ ร่างบางเองก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่หมอหนุ่มส่งผ่านมาทางการจับมือและสายตา เขารู้ว่าทั้งสองคนพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่ ค่ำคืนนี้ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งสองคนยืนกอดกันแน่นบนระเบียง เสียงลมพัดเบาๆ มันสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและอบอุ่นเป็นอย่างมาก หมอหนุ่มและครูผู้ใจดีนี้ รู้ว่าพวกเขามีความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานที่จะสร้างอนาคตและวันข้างหน้าร่วมเดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ทั้งหมอเต้และครูเค เชื่อว่าพวกเขาจะฝ่าฟันไปด้วยกันได้ ด้วยความรักที่มันมั่นคง และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ทั้งคู่ยิ้มให้กันอีกครั้ง สายตาของพวกเขามันช่างดูเป็นประกายไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นเหลือเกิน คืนที่ดาวเต็มฟ้า หมอเต้และครูเคได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น และด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมนี้ ทั้งคู่พร้อมที่จะเดินต่อไปด้วยกันอย่างมีความสุข เวลาต่อมา ณ โรงพยาบาลประจำเมือง ในช่วงเย็นของวันหนึ่ง หมอเต้กำลังทำงานในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารและแฟ้มข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้ แสงแดดยามเย็นที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องดูอบอุ่นขึ้น หมอเต้กำลังตรวจแฟ้มคนไข้และเขียนบันทึกเพิ่มเติม เมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาได้เลยครับ หมอเต้เงยหน้าขึ้นมาจากแฟ้ม แล้วพบว่าครูเคแฟนหนุ่มสุดที่รักของเขายืนอยู่ที่ประตู เขายิ้มกว้างและวางปากกาลง สวัสดีครับหมอเต้ ครูเคยิ้มตอบและเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับถุงกระดาษสีน้ำตาลในมือ สวัสดีครับครูเค วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ มาถึงนี่เลย หมอเต้ถามด้วยความสนใจ คือว่าผมมีของขวัญอยากจะให้คุณนะครับ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำเองทั้งหมดเลยนะ ครูเคนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆหมอเต้และยื่นถุงกระดาษให้ หมอเต้รับถุงกระดาษมาและเปิดดูข้างใน พบว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสวยงามของครูเค ปกหนังสือทำจากกระดาษคราฟและมีชื่อว่า บันทึกความรักของเรา ประดับอยู่บนปกด้วยลายมือที่ตั้งใจเขียน ความรักของเราครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณเก็บไว้เป็นที่ระลึก ร่างบางพูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความหมาย หมอเต้เปิดหนังสือและพบว่าข้างในเป็นบันทึกเรื่องราวของความรักที่ทั้งสองคนได้ผ่านมาด้วยกัน มีรูปถ่ายและข้อความบันทึกที่ครูเคเขียนด้วยลายมือ ทุกหน้าของหนังสือมันเต็มไปด้วยความทรงจำและความรู้สึกที่สร้างความผูกพันมากมาย ขอบคุณมากเลยนะครับครูเค นี่เนี่ยคือของขวัญที่มีความหมายมากที่สุด ที่ผมเคยได้รับมาเลย หมอเต้รู้สึกตื้นตันและน้ำตาคลอ ครูเคยิ้มและจับมือหมอหนุ่ม ผมอยากให้คุณรู้นะครับ ว่าทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน มันมีความหมายมากสำหรับผมจริงๆ ผมอยากให้คุณเก็บหนังสือเล่มนี้เอาไว้ เป็นที่ระลึกถึงความรักของเรานะ หมอเต้ดึงครูเคเข้ามากอดอย่างอบอุ่น ขอบคุณครับครูเค ผมสัญญาว่าจะรัก และดูแลคุณตลอดไป ทั้งสองคนกอดกันแน่น ในอ้อมกอดนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่มอบให้กัน บรรยากาศในห้องทำงานดูเหมือนจะหยุดนิ่งเพื่อให้คนสองคนได้สัมผัสถึงความปรารถนาที่แท้จริง หลังจากนั้นไม่นาน หมอเต้และครูเคก็เดินออกจากโรงพยาบาล ไปยังสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนี้ เพื่อผ่อนคลายและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขา ณ ที่แห่งนี้ผู้คนไม่พลุกพล่าน เป็นเวลายามเย็นมีแสงไฟที่ส่องสว่างจากโคมไฟและแสงดาวที่ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้า มันทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบและอบอุ่นหัวใจ หมอหนุ่มหยุดเดินแล้วหันมามองร่างบาง ครูเคครับ ผมคิดว่าเราควรเริ่มวางแผนวันข้างหน้าร่วมกัน ผมอยากจะให้เรามีบ้านเล็กๆที่อบอุ่น ที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ ครูเคฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขพร้อมกันไปด้วย มันคงดีนะครับ ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมอยากให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุข เราจะได้อยู่ร่วมกัน และดูแลกันและกัน หมอเต้ยิ้มและจับมือครูเค คุณเนี่ยจะน่ารักไปถึงไหนกันนะ เราจะอยู่ด้วยกันเสมอนั่นแหละ ทั้งสองคนกอดกันแน่นจนไม่มีช่องว่างระหว่างร่างกาย ราวกับว่าพวกเขาอยากจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จูบของพวกเขาเริ่มขึ้นด้วยความอ่อนโยน ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันเบาๆและนุ่มนวล แต่ความลึกซึ้งในจูบนั้นมันกลับทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นรัวและแรง ความรักและความหมายที่ถ่ายทอดผ่านริมฝีปากทำให้ทุกสัมผัสกลายเป็นดั่งเวทมนต์ หมอหนุ่มค่อยๆลูบไล้แผ่นหลังของครูเคอย่างอ่อนโยน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่พวกเขามอบแก่กัน การสัมผัสและลูบไล้แต่ละครั้งเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและความอ่อนโยนที่ไม่สามารถกล่าวเป็นคำพูดใดได้ ลมหายใจของทั้งสองคนประสานกันเป็นหนึ่งเดียว จังหวะการหายใจที่สอดประสานกัน ราวกับว่าเป็นทำนองเพลงรักที่ไพเราะ ริมฝีปากของพวกเขายังคงสัมผัสกันอย่างนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความปรารถนาต่อไป หมอเต้รู้สึกถึงความนุ่มนวลของริมฝีปากครูเค และเขาก็ตอบสนองด้วยความรักและความห่วงหาที่มีต่อกัน ในห้วงเวลานั้น ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงใดๆที่สามารถเข้ามารบกวนความสงบสุขของพวกเขาได้เลย ทุกสัมผัสทุกจังหวะเป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่าพวกเขาได้พบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต การจูบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสัมผัสทางกาย แต่เป็นการบอกรักที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของพวกเขา และยังเป็นการยืนยันว่าหมอเต้และครูเคพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันในทุกๆเส้นทางของชีวิต ในค่ำคืนนี้ ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการในอนาคต และชีวิตที่อยากจะใช้ร่วมกัน ทั้งสองคนรู้สึกว่าความรักของพวกเขาตอนนี้มันช่างเติบโตขึ้น ราวกับต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงและมั่นคง เมื่อถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้าน ทั้งหมอเต้และครูเคก็เดินกลับไปด้วยความมั่นใจ พวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องเผชิญกับการทดสอบ แต่ด้วยความรักและความเชื่อมั่นในกันและกัน พวกเขาจะสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และสร้างวันข้างหน้าที่สดใส และมีความหมายไปด้วยกัน จบบทที่เจ็ด เรื่องราวตอนต่อไปก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่น่ารักเลย ที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันในตอนจบอวสานตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอกำลังใจให้กันคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ หรือยังไงคลิปต่อไปเร็วๆนี้แน่นอน วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ